สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู หมูฮ้องกันนะครับ หมูฮ้องเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตและทางภาคใต้นะครับ คนทางใต้นี่รู้จักกันดีครับเมนูนี้คุ้นเคยกันดีครับ มีขั้นตอนการทำที่ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวหมูนิดหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้หมูนุ่ม จะมีขั้นตอนและวิธีการทำมีส่วนผสม อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างครับ ไปชมกันได้เลยครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีพริกไทยดำ กระเทียม รากผักชี อบเชยโป๊ยกั๊ก หอมแดง มีส้มแขกครับ ถ้าใครไม่มีส้มแขกจะใช้เป็นสับปะรดก็ได้นะครับ เห็ดหอมครับ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มที่นำอบเชยกับโป๊ยกั๊กไปคั่วก่อนเลยนะครับ คั่วให้หอมนะครับ คั่วให้มีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตำกันครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่เอากลิ่นพอ พอคั่วอบเชยกับโป๊ยกั๊กหอมดีแล้วก็เรามาตำเลยนะครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ตำละเอียดแล้วก็ตักพักไว้เลยนะครับ แล้วเรามาตำสามเกลอกันต่อเลยครับ พริกไทยดำก่อนเลยครับ พริกไทยดำละเอียดแล้วก็รากผักชีเลยครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ตำให้ละเอียดพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับละเอียดมาก แต่ก็ไม่ถึงกับหยาบอะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตักพักไว้ครับ เรามาหมักหมูกันต่อเลยนะครับ ใส่สามเกลอลงไปเลยครับ อบเชยโป๊ยกั๊กที่เราตำไว้ครับ หอมแดงบุบพอแตกนะครับ ก็น้ำตาลปี๊บครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นวดจนเครื่องเข้ากันดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ พักไว้ครับประมาณ สี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ พักทิ้งไว้หมักทิ้งไว้ครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ครับ หมักตั้งไว้เฉยๆครับ แต่ว่าต้องนวดให้ทุกอย่างมันละลายเข้ากันดีนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ หลังจากเราหมักหมูมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี้เราจะมาเริ่มผัดหมูกันเลยครับ จะมาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตั้งกระทะครับ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยครับ เราจะรวนเนื้อหมูให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ การที่เราผัดเรารวนเนื้อหมูก่อนเนี่ย มันจะทำให้เนื้อหมูมันไม่เละนะครับ เวลาเราตุ๋นไป มันจะไม่เละ หมูฮ้องนี่ทางใต้นี่จะทำกินกันทั่วเลยนะครับ มีงาน ศพงานแต่งงานอะไรจะทำแล้วแต่จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ เรียกหมูฮ้องบ้าง เรียกหมูหวานบ้างครับ แต่ว่าสูตรก็คล้ายๆกันประมาณนี้ครับ จะหั่นหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆ หมูสามชั้น เพราะว่าเวลาเขาฆ่าหมูตัวหนึ่งเนี่ยเขาล้มหมูตัวนึงเนี่ยครับ ในส่วนหมูสามชั้นเนี่ยเขาจะเอาไปทำหมูหวานนี่แหละครับ หมูฮ้องนี่แหละครับ หรือว่าถ้าทำกินที่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะเก็บไว้สมัยก่อน สมัยผมเด็กๆนี่ครับ แม่จะทำแล้วก็ เก็บกินไว้ได้เป็นเป็นอาทิตย์นะครับ อุ่นอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะครับ เป็นหมูหวานอะไรพวกนี้มันจะเก็บได้ การที่เรามาผัดมารวนแบบนี้ก็ทำให้เครื่องมัน ซึมเข้าเนื้อดีเข้าไปอีกนะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำลงไปตุ๋นนะครับ ไปเคี่ยวครับ ต้องผัดให้น้ำมันแห้งก่อนนะครับ ให้หมูมันเซ็ตตัวก่อน หมูฮ้องหรือว่าหมูหวานเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำนะครับ โบราณเขาจะเคี่ยวน้ำตาลครับ เคี่ยวน้ำตาลจนเกือบไหม้ครับ แทนซีอิ๊วดำ ทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นซีอิ๊วดำนะครับ เพราะว่ามันสะดวก แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินซีอิ๊วดำก็ ใช้น้ำตาลเคี่ยวได้ครับ เคี่ยวจนเกือบไหม้จนเปลี่ยนสีครับ แทนซีอิ๊วดำได้ อร่อยด้วยครับ พอเราผัดมาจนน้ำแห้งนะครับ จนหมูเซ็ตตัวดีแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำครับ เติมน้ำพอท่วมหมูนะครับ หรือว่ากะประมาณว่าหมูสุกนะครับ หรือถ้าเราเคี่ยวไปแล้วน้ำแห้งแล้วหมูยังไม่สุกได้ที่ตามที่เราต้องการ เราก็สามารถเพิ่มน้ำได้ครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไป น่าจะประมาณสักชั่วโมงนึงครับ น่าจะได้ที่ ทีนี้ขั้นตอนนี้ให้เราใส่ส้มแขกลงไปครับ จะไปเพิ่มตัดเป็นรสเปรี้ยวหน่อยครับ จะอร่อยครับ แต่ถ้าใครไม่มีส้มแขกจะใช้เป็นสูตรสับปะรดครับก็จะใส่ตอนหมักหมูเลยครับ สับปะรดหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็เอาไปขยำขยำตอนหมักหมูเลยครับหมักเข้าไปกันเลย ก็อร่อยครับก็จะทำให้เนื้อหมูเปื่อยนุ่มเร็วขึ้นด้วยครับสับปะรด แต่ส่วนใหญ่ทางใต้เขาก็จะใช้เป็นส้มแขกนะครับ หลังจากนี้เราก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไปจนหมูเปื่อยครับ ในขณะที่เราตุ๋นหมูไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีน้ำมันด้านข้างอย่างเงี้ยครับ น้ำมันแบบนี้ครับช้อนทิ้งไปเลยครับ เป็นเมนูหมูสามชั้นนี่ธรรมดานะครับน้ำมัน เมื่อเราเคี่ยวหมูมาจนน้ำงวดลงไปพอสมควรนะครับน้ำแห้งลงไปแล้ว ให้เราใส่เห็ดหอมลงไปเลยครับ แล้วก็ตอนนี้นะให้เพื่อนๆชิมได้เลยนะครับชิมน้ำได้เลย ว่ารสชาติ พอดีไหม ให้เค็มกับหวานดันกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ของผมนี่ผมชอบให้เค็มนำหวานนิดนึงครับ ไม่ได้เน้นแบบหวานจ๋าเลยนะครับ เค็มหวานนี่มันพอดีกันแล้วก็ตัดเปรี้ยวด้วยส้มแขกนิดหนึ่งครับ พอน้ำเริ่มแห้งเนี่ยให้เราผัดเรื่อยๆนะครับให้เราพลิกกลับด้านเรื่อยๆ เราจะผัดไปจนเหลือน้ำขลุกขลิกอะครับ ถึงจะได้ที่ เราผัดเราเคี่ยวมาจน เหลือน้ำขลุกขลิกแล้วนะครับ เหลือน้ำขลุกขลิกประมาณนี้ครับเป็นนั้นว่าใช้ได้ครับ หมูก็เปื่อยได้ที่เป็นที่พอใจแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อยแม่มึงกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อมึงเฮ็ดอะไรกินเนี่ย
หมูฮ้อง
หมูฮ้อง
แม่นแล้ว
หมูฮ้องฮ้องโอ้ยโอ้ยเนี่ย ฮะ
หมู
คือมันก็ตอนโคโลเคเลแท้
หมูฮ้องของภูเก็ต
โอ้นึกว่าหมูฮ้องอีสาน
ต้นตำรับของภูเก็ตครับ
โอ้ยมันมันคือหมูหวาน
ใช่
โอ้ตอนโคโลเคเรป๊าด
นี่คือหมูหวาน ของคนภาคใต้ครับ
ป๊าดเป็นแต่คอเลสเตอรอลมาแท้เนี่ยฮือ
เอ อเด้งเด้งนุ่มๆ
เด้งๆนุ่มๆป๊าด
ชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำค่ะพี่น้องป๊าด
ชิ้นละคำไม่ได้เด้อ
โอ้บ่ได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 ้มาค่ะมาพี่น้องค่ะมาลองชิมหมูฮ้องนำกันค่ะมื้อเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะจุก มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
เมนูหมูหมูค่ะ
หมูฮ้องไม่หวาน้นะ
โอ
หมูฮ้องน่ะ
ตีมันแต่มันสีสันมันคล้ายๆกับหมูหวานอะ
มันเหมือนหมูหวานแต่ว่ามันไม่ได้เน้นหวานไง
เดี๋ยวต้องผ่านการชิมก่อนต้องผ่าน
มันไม่ได้เน้นหวาน
ต้องผ่านคนชิมก่อนค่ะพี่น้อง
มันต้องสามรส
ตี
ใช่
ถ้ามันเป็นหมูหวานนะมันก็จะเป็นหวานใช่ไหม
เค็มหวานแล้วก็มีตัดเปรี้ยวนิดนึง
โอ้เป็นแต่นุ่มอยู่ด้วยล่ะเนี่ยอืมลองมือนะคะ
นี่แหละ
ชิมหมูเพียวๆค่ะนุ่ม
อือหือ
อร่อยนัวออกเค็มๆหวานๆนุ่มเนื้อหมูแล้วก็มันมีรสเปรี้ยวตัดปิ๊กขึ้นมาหน่อยนึงเมนูนี้นะ
อ๋อ ป้าลาวส่งมือเลย
สองของ
ไอ้ยะ
หากินยากมากจะได้กินแต่ละทีต้องเป็นงานรู้สึกว่าทางภาคใต้
ใช่
อืม
เขาทำในงานงานบวชงานศพงานนั้นงานนี้
อืม
คือเขาล้มหมูเป็นตัวไง เขาล้มหมูเป็นตัวทีนี้ส่วนในส่วนสามชั้นก็จะเอามาทำอย่างเงี้ย อืม
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆ
กินมาตั้งแต่เด็กครับ
อืม
อาจจะเรียกแตกต่างกันไป อาจจะเรียกหมูหวานหมูฮ้องหมูอะไรก็แต่คล้ายๆกันนะครับ
อืม
โอ้ยนุ่มมากทำไมมันนุ่มมันโอ้โหมันไม่เหนียวเลยอะ
ดูดูดู คอลลาเจนเต็มๆเลยครับวันนี้
เห็น เห็นตอนแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะพี่น้องมันไม่เหนียวเลยค่ะมันนุ่ม
ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มแล้ว
โอ้
โอ
โอ้หากิน้ง่ายเนี่ยตามฟังเบาเนี่ยหากินง่ายหากินง่าย
thank you ต้องใช้เวลานิดนึง
อืมว่าแล้วว่ะเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินโดนแท้คนก็หากินหากินบ่เห็นเอิ้นมากินจักเที่ย
เนี่ย โอ้โห
อือหือหิวเลยมื้อเนี่ยอือหืออันนี้ก็คือโอ้ยมื้อนี้มัน
รอกินครับรอกิน แกงส้มหยวกใส่คุกใส่หมู
มื้อนี้นะมันเมนูหมูหมูเนี่ยสมอันนี้ก็หมูอันนี้ก็หมู
จริงๆ ถ้าเปื่อยแบบแบบแบบเปื่อยมากเกินก็ไม่อร่อยนะ มันต้องก็มีหนังหนุบๆหน่อย
อันนี้มันนุ่มๆหนึบๆมันดีนะหนังหนึบๆอืมตามนะ
ใครไปงานดังภาคใต้ต้องเจอครับเมนูนี้
คุณอร่อย
คือไม่เน้นหวานนะ ไม่ไม่ได้หวานจ๋านะ ไม่เหมือนหมูหวานนะ
มันมันไม่ได้หวานมันไม่ได้หวานแต่มันจะออกแบบเค็ม
ออกสามรสไง
อืมเค็มหวานแล้วก็ตัดเปรี้ยวมันมีรสเปรี้ยวแทรกขึ้นมาหน่อยนึงขอบใจเฮ็ดขอบใจเฮ็ดผ่าน
รู้สึกว่า
อืม
หมูฮ้อง
อืม
รู้สึกว่าจะเป็นของคนคนจีนฮกเกี้ยนนะ อืมดั้งเดิมอ่ะ ขอตักแกงส้มหน่อย ขอถ้วยแกงส้มหน่อย
อืมเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
แกงส้มหยวก
อิ่มเอเล่จบไปอีกหนึ่งมื้อสำหรับเมนูหมูฮ้อง
หมูฮ้องหมูฮ้อง
แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บมันนุ่มมันนุ่มมันบ่เลี่ยนนะคะ
หมูฮ้อง
ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะจังใดฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ อันยอง